สารวัตรบีเล่าเรื่องหลอน ความเดิมตอนที่แล้ว พรานทั้งสี่ได้ออกเดินทางไปยังป่าอาถรรพ์และได้เผชิญหน้ากับนางตะเคียน จนสามารถเอาชนะมาได้ เอาละครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มารับฟังกันเลย พรานป่าผจญภัย ฝ่าดงอาถรรพ์ บทที่2ดินแดนหมอกพิษ และเสียงกระซิบจากเงามืด เข้าสู่ป่าอาถรรพ์ดินแดนแห่งความเงียบ หลังจากที่นางตะเคียนสลายไป คณะเดินทางสี่ชีวิต ก็ก้าวผ่านประตูอาถรรพ์เข้าสู่ป่าเบื้องหลังอย่างรวดเร็ว ช่องว่างระหว่างรากไม้ที่เคยเป็นประตูยักษ์ ก็กลับปิดลงอย่างเงียบเชียบ ราวกับว่าป่าได้กลืนกินพวกเขาเข้าไปแล้ว สภาพภายในป่าแตกต่างจากด้านนอกอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ไม่มีแดดส่องถึงแม้แต่น้อย อากาศหนักอึ้งและชื้นจัด หมอกสีเทาหนาทึบลอยปกคลุมพื้นดินจนแทบมองไม่เห็นเท้า กลิ่นสาบและกลิ่นคาวเลือดที่เคยมีกลับหายไป ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นดินชื้น และกลิ่นเหม็นอับของพืชที่ตายแล้ว พรานบล็อก ผู้เชี่ยวชาญการแกะรอย ก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง เขาใช้ขวานตัดหวายลงอักขระเคาะพื้นดินเบาๆ เพื่อตรวจดูความมั่นคง เงียบไปหน่อยครับพี่บี พรานบล็อกกระซิบ ไม่มีเสียงสัตว์ แม้แต่แมลงก็ไม่มี เหมือนเราไม่ได้อยู่ในโลกของคนเป็น พรานบีพยักหน้า ใบหน้าของเขายังคงเคร่งเครียดจากบาดแผลที่หลัง เขามองผ่านหมอกหนาไปข้างหน้าอย่างตั้งใจ ป่านี้มันมีชีวิต เราต้องรีบพรานแจ้ เป็นยังไงบ้างพรานแจ้ พรานแจ้ที่ยังคงมีอาการอ่อนแรง จากพิษอาถรรพ์จากเส้นผมของนางตะเคียน พยายามฝืนยิ้ม ไหวครับพี่ แต่รู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆ นับพันเล่มทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ต้องรีบหาสมุนไพรใจสมิงเพื่อชาวบ้าน และเพื่อตัวผมด้วย ลุงสนที่ตอนนี้ดูเหนื่อยล้าจนเห็นได้ชัด จากพลังที่ใช้ไปกับการปราบนางตะเคียน ชี้ไปทางทิศหนึ่ง ไปทางนั้น ลึกเข้าไปจะมีน้ำตกสายหนึ่ง พวกเราต้องไปให้ถึงลานสมิงที่อยู่เหนือกว่าน้ำตก นั่นคือที่ที่สมุนไพรใจสมิงจะปรากฏตัว การหลอนลวงของหมอกพิษ ยิ่งเดินลึกเข้าไป หมอกก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกคนเริ่มรู้สึกว่า ทัศนวิสัยและการตัดสินใจผิดเพี้ยนไป ทันใดนั้น พรานแจ้ก็ชี้ไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้น ลุงสน นั่นไงครับ สมุนไพรใจสมิง มันอยู่ตรงนั้น
ทุกคนมองตามนิ้วของพรานแจ้ในความมืดมิด มีพุ่มไม้สีเขียวเข้ม เรืองแสงสีแดงอมม่วงเล็กน้อยผุดขึ้นมา มันดูสวยงามและน่าดึงดูดใจอย่างประหลาด พรานบีกำลังจะก้าวไป แต่พรานบล็อกจับแขนไว้แน่น อย่าครับพี่ กลิ่นมันไม่ใช่ สมุนไพรใจสมิงต้องมีกลิ่นหอมเย็นเหมือนน้ำค้างยามเช้า นี่มันกลิ่นหวานจนเลี่ยน ชวนให้ง่วงนอน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังถกเถียงกัน ลุงสนก็ยกมือขึ้นโบกเบาๆที่พุ่มไม้เรืองแสงนั้น ทันใดนั้น พุ่มไม้ก็สลายไปในอากาศ มันคือว่านพรางใจ ลุงสนกล่าวเสียงหนัก หมอกพิษของป่านี้ทำให้เกิดภาพหลอน มันจะหลอกลวงให้คนที่อ่อนแอเดินเข้าไป ว่านพวกนี้จะพ่นละอองพิษที่ทำให้คนหลับไหล แล้วรากของมันก็จะดูดกินวิญญาณไปอย่างช้าๆ ถ้าพรานแจ้เดินเข้าไป เราอาจต้องเสียเขาไปแล้ว คำพูดของลุงสนทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวเย็นไปถึงสันหลัง ทุกคนระวังตัวให้ดี พรานบีสั่ง นับจากนี้ไป เราจะเชื่อแค่สิ่งที่สัมผัสได้เท่านั้น พรานบล็อก แกะรอยไกล ลุงสนนำทางด้วยสติปัญญาของท่าน เสียงกระซิบและภาพลวงตา การเดินทางกลับมาอยู่ในความเงียบงันอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบไม่ได้ถูกรบกวนด้วยเสียงฝีเท้าหรือการหายใจ ถูกรบกวนด้วยเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา กลับไปซะ อย่ามาแตะต้องสมบัติของข้า พวกแกจะตายที่นี่เหมือนที่คนอื่นเคยตาย เสียงกระซิบเหล่านี้ดังแว่วเข้ามาในหัวของแต่ละคน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ มันเริ่มกลายเป็นเสียงของคนที่พวกเขารัก พรานบล็อกชะงักเท้า เขามองเห็นร่างของหญิงสาวคนรักยืนรออยู่ท่ามกลางหมอก เธอร้องไห้และกวักมือให้เขากลับบ้าน มานี่สิพี่บล็อก อย่าไปต่อเลย กลับมาหาฉันเถอะ เขากำลังจะก้าวออกนอกเส้นทาง แต่พรานบีตะโกนเรียกสติไว้ทัน บล็อก แกะรอยไปต่อ อย่าฟังเสียงนั้น มันไม่ใช่ความจริง พรานบล็อกสะบัดศีรษะอย่างแรง ภาพลวงตาหายไป เขามองเห็นเพียงหมอกที่หนา และใบหน้าจริงจังของเพื่อนๆ ขณะที่ทุกคนกำลังต่อสู้กับภาพหลอนในใจ พวกเขาก็มาถึงขอบหน้าผาแห่งหนึ่ง ข้างล่างคือน้ำตกที่มีน้ำสีดำสนิทไหลลงสู่เหวที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง ลุงสนชี้ไปที่ทางเดินแคบข้างหน้าผา ที่ทอดยาวขึ้นสู่ที่ราบเบื้องบน นั่นคือทางไปลานสมิง แต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายอย่างที่คิด ที่ทางเข้าของทางเดินแคบนั้น มีสัตว์ร้ายที่ทุกคนไม่เคยพบเห็นมาก่อนยืนขวางทางอยู่ มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ผิวหนังเป็นสีดำด้าน มีแววตาเป็นสีเหลืองเรืองแสงที่เต็มไปด้วยความดุร้าย มันคือผีสมิงที่คอยเฝ้าสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ มันคือสมิงไพรที่ป่าสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองตัวเอง ลุงสนเตือน พวกมันเคลื่อนไหวเร็ว และมีกำลังมหาศาล ใช้ปืนธรรมดาไม่ได้ผลแน่ พรานบีดึงมีดสั้นอาคมออกมาอีกครั้ง พรานแจ้ฝืนรวบรวมกำลังและตรวจสอบปืนลูกซองของตน พรานบล็อกกำขวานในมือแน่น การปะทะครั้งที่สองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น คราวนี้พวกเขาต้องสู้กับสมิงไพรที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และอยู่บนเส้นทางที่แคบจนแทบไม่มีที่หลบหนี อยากรู้ไหมครับว่าพวกเขาจะใช้อะไรในการต่อกรกับสมิงไพร และจะสามารถไปถึงลานสมิงเพื่อเก็บสมุนไพรได้หรือไม่
เอาละครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามฟังกันนะครับ สารวัตรบีเล่าเรื่องหลอน